คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อยค่ะมีการแชร์คลิปเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ตาสุมเนี่ยคล้ายมีอาการมึนเมานะคะแล้วก็มีลักษณะพฤติกรรมคือไปผลักพี่น้องประชาชนไปชมคลิปกันก่อนค่ะ
ความเสียหายคดีอะไร
อ่ะ นะ มัน
คุณได้รับความเสียหายคดีอะไรครับ
นะ เฮ้ยเฮ้ย
คุณได้รับความเสียหายหรือยัง
ไปตามเยี่ยม อ่ะ เออ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับจบแค่นี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่เป็นไร
ไฟไหม้ที่มึงนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
ใช่ไหม เฮ้ยมึงเรียกกูเฮ้ยเหรอ
ไม่
ไฟไหม้ที่มึงใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
กี่ไร่ 20 ไร่
มันไม่เกี่ยวเท่าไหร่ก็เรื่องของผมอ่ะ
อ๋อมึงบอกว่า
เอ้า
80 ไร่
นี่เป็นภาพที่นายประยูรเจ้าของคลิปและญาติได้เข้าไปพูดคุยกับพนักงานสอบสวนและร้อยตำรวจเอกรัฐกิจซึ่งดูท่าทางเหมือนคนเมาเพื่อนำเอกสารหลักฐานที่นาของตนเนี่ยที่ถูกไฟไหม้มาแจ้งความเพื่อหาตัวผู้ก่อเหตุระหว่างนั้นนายประยูรเดินนำเอกสารไปให้พนักงานสอบสวนและร้อยตำรวจเอกรัฐกิจแต่ว่าร้อยตำรวจเอกรัฐกิจบอกว่าไม่รับแจ้งความเพราะว่าที่ดินผืนนี้มีข้อพิพาทกันอยู่จึงเอาเอกสารไปขยำทิ้งนายประยูรจึงพยายามแย่งคืนแล้วก็เกิดเป็นการยื้อแย่งกันแบบนี้แล้วก็เกิดการปะทะกัน หลังจากนั้นร้อยตำรวจเอกรัฐกฤษก็เดินเข้ามาหาเรื่องญาติของนายประยูรแล้วก็พูดจาไม่ดีแล้วก็พูดว่าคุณเสียหายอะไรเป็นอะไรกับนายประยูรแถมยังบอกกับญาตินายประยูรอีกนะคะบอกว่าจะไม่คืนเอกสารให้แล้วก็เดินจี้ประชิดตัวเข้าไปคือท่าทางเนี่ยดูเหมือนคุกคามจนเกือบจะตกบันไดหน้าโรงพักไปค่ะภาพเนี้ย
เนี่ย
แล้วก็เดินมาด่าหยาบคายด้วยตนจึงแจ้งความในข้อหาถูกทำร้ายร่างกายจากเจ้าหน้าที่และเรื่องความเสียหายที่ผืนนาถูกวางเพลิงด้วยนะคะ
เป็นที่พิพาท กูบ่รับแจ้งความ จับ เอกสารผมไปขยำขยำ ผมก็ยื้อแย่งเอาเอกสารผมคืนถ้าท่านบ่รับแจ้งความผมก็สิกลับ แต่ว่าเอกสารผมต้องเอาคืนผม กูบ่คืนบ่คืนก็เลยเกิดการยื้อแย่งกัน เพิ่นก็ต่อยผม 2-3 เทื่อ แล้วก็บีบคอผมกดลงแล้วก็โทรศัพท์ผมกระเด็นไป แล้วก็
พอเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาว่าตำรวจไทยเอาอีกแล้วเหรอผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไล่ชาวบ้านที่เดือดร้อนออกจากโรงพักร้อนไปถึงผู้กำกับการสภ.ตาลสุมนะครับสภ.ที่เกิดเหตุพันตำรวจเอกสุรวิทย์โยนจอหอชี้แจงว่าเบื้องต้นเนี่ยได้เรียกร้อยตำรวจเอกรัฐกิจ
ค่ะ
ที่โดนกล่าวหาเนี่ยมาสอบถามแล้วทราบว่าร้อยตำรวจเอกรัฐกิจเนี่ยเข้าเวรตั้งแต่เช้าของวันที่4มีนาคมจนถึงเช้าของวันที่5มีนาคมแล้วด้วยความที่กำลังรีบทำสำนวนคดีการพนันอยู่พยายามจะรีบทำงานให้เสร็จในเช้าวันนั้น
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้พักผ่อนผู้กำกับอ้างว่าเขาเหนื่อยเขาทำงานต่อเนื่องมา24ชั่วโมงแล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผู้กำกับบอกว่าลุงประยูรเข้าใจผิดเองตำรวจไม่ได้เมาร้อยตำรวจเอกรัฐกิจไม่ได้เมาสุราแล้วหลังจากที่ลุงประยูรเนี่ยมาแจ้งความแล้วเขาเอาเอกสารคืนเนี่ย
ค่ะ
คือผู้กำกับบอกว่าจริงๆเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่รับแจ้งความนะแต่ร้อยตำรวจเอกรัฐกิจเนี่ยจะเอาไปลงบันทึกประจำวันให้มันก็เลยเกิดการยื้อแย่งปะทะคารมกันตามคลิปยืนยันย้ำอีกทีว่าร้อยตำรวจเอกรัฐกิจไม่ได้เมาแค่นอนน้อยไม่ได้พักผ่อนแล้วก็มีโรคประจำตัวเป็นความดันแล้วก็เครียดก็เลยเกิดความเข้าใจผิดกันครับ
ก็ออกมาชี้แจงแล้วนะคะแต่ว่าดูในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมคิดยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะทีนี้เบื้องต้นผู้กำกับการสภ.ตาลสุมก็ได้โทรไปขอโทษนายประยูรแล้วก็ญาติต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกับอธิบายการทำงานให้ฟังและเปลี่ยนพนักงานสอบสวนให้นายประยูรและญาติเพื่อความสบายใจในการติดต่อกับเจ้าหน้าที่ส่วนด้านร้อยตำรวจเอกรัฐกฤษและพนักงานสอบสวนอีกคนนั้นผู้กำกับการเนี่ยบอกว่าจะให้ทำรายงานชี้แจงข้อเท็จจริงและพิจารณาลงโทษตามระเบียบต่อไป